ครับ สวัสดีครับ เนื้อหาวันนี้ของเรานะครับแหมแป๊บๆก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ อาจารย์ได้ทิ้งท้ายไว้ให้นะครับในตอนที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Creative Commons ใช่ไหมครับว่ามันคืออะไรมันเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่างานอันมีลิขสิทธิ์เนี่ยเจ้าของสิทธิ์เนี่ยมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวใช่ไหมครับ เวลาเราสังเกตไอคอนงานต่างๆเนี่ยนะครับเราสังเกตวงกลมเล็กๆครับวงกลมเล็กๆที่เป็นสัญลักษณ์ตัว C เนาะตัว C เนี่ยเขาก็จะเป็นการบ่งบอกเลยนะครับว่าเฮ้ยนี่คือ copyright นะ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะทีนี้นะครับ Creative Commons เนี่ยนะครับคำถามเลยเอ๊ะมันคืออะไรนะครับ Creative Commons สัญลักษณ์ที่เป็น CC อย่างนี้นะครับ Creative Commons นะครับก็คือเป็นสัญญานะครับที่ อนุญาตนะครับให้ผู้ใช้งานเนี่ยใช้งานได้นะครับโดยที่ไม่ต้องขออนุญาต ย้ำเลยนะครับว่าไม่ต้องขออนุญาต แต่นะครับขอแต่แบบตัวโตๆเลยนะครับ ต้องทำตามเงื่อนไขในแต่ละประเภทของ Creative Commons นะครับซึ่ง Creative Commons เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 ประเภทนะครับ แต่ก่อนจะดูประเภทของ Creative Commons นะครับ ขอทวนสัญลักษณ์นิดนึงนะครับ C ตัวเดียวคือ Copyright นะครับ อันนี้เราไม่สามารถทำอะไรได้ยกเว้นเจ้าของลิขสิทธิ์จะอนุญาตนะครับ แต่เมื่อหนึ่งเมื่อใดที่เราไปเห็นงานกราฟิก งานรูปภาพหรืองานอะไรก็แล้วแต่เฮ้ยมันเป็น CC อันนี้เนี่ยให้เราดูในแต่ละไอคอนแล้วกันนะครับ เริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับ ตัวแรกเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของ attribution นะครับ attribution เนี่ยนะครับเราสามารถนำงานนะครับไปทำซ้ำนะครับ แจกจ่ายนะครับ หรือดัดแปลงได้นะครับ เพียงแต่ว่านะครับขอแล้วกันเนาะให้มีการกำกับเรื่องของเจ้าของลิขสิทธิ์อยู่ด้วยนะครับ เอาง่ายๆคือว่าเฮ้ยให้แสดงถึงความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาพวกลายน้ำหรือไม่อยากแสดงถึงความเป็นแบบเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้เราติดต่อไปยังเจ้าของลิขสิทธิ์นั้นๆนะครับ เพื่อทำการขอซื้อนะครับ หรือขออนุญาตใช้งานนะครับ ตามวัตถุประสงค์ของเรานั่นเองนะครับ โดยไอคอนของเขานะครับจะเป็นอย่างนี้ปิ้ง ก็จะเป็นแบบไอคอนหน้าคนนะเนาะ ตัวที่2นะครับตัวที่2เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของ non commercial นะครับตัวย่อก็คือ N กับ C นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันครับผมเรื่องของ non commercial เนี่ย เอาไปใช้เลยนะครับ เอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับ เอาไปใช้ทำซ้ำได้นะครับ แจกจ่ายได้นะครับ ดัดแปลงได้ด้วยนะครับ ว้าวเลยใช่ไหมครับ ดัดแปลงได้ด้วย แต่ว่านะครับมีเงื่อนไขแตกแล้วนะครับ แต่ไม่ใช้เพื่อการค้า นะครับ เว้นแต่นะครับเว้นแต่จะได้รับการอนุญาตนะครับจากเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับโดยสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัว S ที่คล้ายๆกับเงินสกุลดอลลาร์อะไรประมาณนั้นนะครับอย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับจำไว้เนาะ ต่อมานะครับตัวที่3นะครับในเรื่องของ non derivative นะครับหรือตัวย่อของเขาก็คือ ND นะครับตัวนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็มีความแตกต่างกับ2ตัวที่อาจารย์พูดมาเมื่อสักครู่นะครับที่เหมือนกันคือสามารถเอาไปใช้นะครับในการทำซ้ำได้นะครับในการแจกจ่ายได้นะครับแต่ห้ามดัดแปลงนะครับห้ามมีการเปลี่ยนแปลงอะไรของเราทั้งสิ้นนะครับโดยสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะครับอยู่ในวงกลมนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเอ้ยเราอยากจะขอดัดแปลงแล้วกันนะครับเอาไปใช้แล้วนะครับขอดัดแปลงสักหน่อยให้เป็นอะไรของเรานะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับยกเว้นเพียงแต่ว่าเราต้องขออนุญาตจากเจ้าของ ผลงาน นะครับ สุดท้ายนะครับเดินทางมาถึงตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยเร็วมากเลยนะครับ share alike นะครับตัวย่อนะครับ SA นะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับตัว C หัวกลับใช่ไหม อันนี้นะครับ detail มันแตกต่างกับใครเพื่อนเลยนะครับใช้ได้นะครับทำซ้ำแจกจ่ายได้นะครับหรือดัดแปลงอันนี้ยังดัดแปลงได้นะครับเพียงแต่นะครับอันนี้คำว่าแต่อีกแล้วนะครับ ผลงานที่ดัดแปลงจะต้องกำกับเรื่องของสัญญาอนุญาตโดยนะครับโดยมีเงื่อนไขเช่นเดียวกับต้นฉบับเดิม นะครับ ต้นฉบับเดิมให้ทำอะไรยังไงได้บ้างเนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับไปดูนะครับให้ทำซ้ำได้ไหมให้ดัดแปลงได้ไหมนะครับก็ต้องกลับไปดูนะครับสมมุติเป็นภาพเนี่ยเอ้ยภาพเนี่ยให้แชร์ต่างๆได้หรือเปล่านะครับเอาไปใช้เพื่อการ ค้าได้ไหมนะครับหรือเป็น editorial สามารถเอาไปใช้บทความอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับและทั้งหมดก็คือ4ลักษณะนะครับของเรื่องของ Creative Commons นะครับและอาจารย์ก็อยากให้พวกเราเนี่ยจำนะครับจำไอคอนต่างๆไว้ให้ดีนะครับทั้ง4ไอคอนเนาะทีนี้นะครับเวลาเราเอาไปใช้งานเนี่ยบางอย่างเนี่ยหรืองานบางงานเนี่ยมันอาจจะมีไอคอนที่มากกว่า1ไอคอนก็ได้นะครับเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับเริ่มที่ไอคอนแรกก่อนเลยนะครับปิ๊ง ปิ๊งไม่ดังนะครับเอฟเฟกต์ต้องมาเอง <laughs> นะครับตัวอย่างแรกนะครับเราก็จะสังเกตเห็นนะครับไอคอน2ไอคอนเนี่ยที่เรียงกันนะครับตัวอย่างแรกเนี่ยนะครับก็หมายถึงการอนุญาตนะครับให้นำผลงานเนี่ยไปทำซ้ำได้นะครับแจกจ่ายได้นะครับแต่ยังไงก็ ต้องระบุถึงที่มากำกับนิดนึงนะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยเครื่องหมายเท่ากับนะครับที่มีตัวย่อ ND เนี่ยคืออะไรจำได้ไหมเอ่ย keyword ของมันก็คือห้ามดัดแปลงนั่นเองนะครับ อ่ะต่อมานะครับถ้าเกิดเห็นไอคอนลักษณะอย่างนี้นะครับคืออะไรนะครับทำซ้ำได้ใช่ไหมครับแจกจ่ายได้นะครับดัดแปลงได้นะครับแต่นะครับ แต่ว่าต้องระบุที่มาด้วยนะครับ แล้วก็ NC เนี่ยก็คือว่า non commercial ห้ามใช้เพื่อการค้านะครับอ่ะตัวสุดท้ายนะครับ ตัวอย่างตัวสุดท้ายนะครับ จะเห็นได้ว่ามีไอคอนเนี่ยเรียงกันเป็นตับเลยนะครับ 3 ตัวนะครับ วิธีการสังเกตง่ายๆคือเราก็อ่านไปทีละตัวแล้วกันนะครับ ว่าเขาทำอะไรยังไงบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับ อนุญาตใช่ไหมครับ อนุญาตให้สามารถทำซ้ำได้นะครับ แจกจ่ายดัดแปลงได้นะครับ แต่นะครับ NC ห้ามทำเพื่อการค้านะครับ และหากจะดัดแปลงเนี่ยจะต้องใช้สัญญาอนุญาตนะครับ แบบเดียวกับทางต้นฉบับนะครับ ก็คือไอคอนตัวสุดท้ายที่เราเห็นก็คือ SA ใช่ไหมครับ สามารถทำได้แต่ว่าเฮ้ย ต้องให้เหมือนกับต้นฉบับนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ และทั้งหมดนะครับที่อาจารย์เอามาแชร์ให้ฟังตอนสุดท้ายก็คือในเรื่องของ Creative Commons นะครับ ซึ่งคิดว่าในอนาคตเนี่ยนะครับความเป็น Creative Commons เนี่ยจะมีค่อนข้างจะแพร่หลายนะครับ เป็นเรื่องของการใช้งานนะครับ โดยเฉพาะพวกสายงานออกแบบก็ดีหรือทำคอนเทนต์ต่างๆ ก็ดีนะครับ หากพวกเราสังเกตไอคอนพวกนี้ไว้นะครับ รับรองการทำงานของคุณเนี่ยนะครับไม่ไปละเมิดลิขสิทธิ์ใครอย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับผม ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาสาระนะครับ และก็ความรู้ในเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ จะสังเกตได้เลยนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่อยู่ไกลตัวพวกเราเลยนะครับ แล้วก็มันก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเรื่องของการเรียนรู้นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเราน่าจะรู้แล้วนะครับว่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันมาได้ยังไงนะครับ มีความคุ้มครองอะไรยังไงบ้างนะครับ อายุแห่งการคุ้มครองเป็นยังไงนะครับ ความแตกต่างระหว่างลิขสิทธิ์ สิทธิบัตรและเครื่องหมายการค้าเป็นยังไง รวมถึงเรื่องของการนำสื่อต่างๆ ไปใช้ภาพถ่ายก็ดีวิดีโอก็ดีนะครับ หรือในเรื่องของ Creative Commons ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ใหม่นะครับ หวังว่านะครับนักศึกษาทุกคนนะครับจะนำความรู้นะครับไปใช้งานนะครับ ไปต่อยอดการใช้งานนะครับ อย่างสร้างสรรค์และปลอดภัยครับผม สวัสดีครับ